บทสวดปฏิจจสมุปบาท อิทะภิกขเวอริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกังโยนิโสมนะสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัตสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัตสุปปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัตสมิงอาสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทนาปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณ